เอาใหม่นะจ๊ะเอาใหม่นะจ๊ะ wormate.io นะจ๊ะคูณ2นี่คูณ2สวยงามครับ ตัวยาวดีเหมือนกันแฮะ โอเค 8,000 ตัวน้อยเยอะมากเลยอ่ะ ตาย โอ้โห จะอ้อมมันก็ได้นะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห ไม่น่าเลย คูณ5แล้วค่ะ คูณ5แคบเกินไปนะจ๊ะ เอ้ย ตาย มันแออัดมากเลยอ่ะ
ช่องเกมงูนี่คนก็ดูเยอะนะ
ฮะ
ช่อง EP LOL Button
อ๋อ อีพิก อ๋อ แกทำช่องนี้อยู่แล้วนี่
เออแกเล่นเกมนั่นแหละมองเห็น
อ๋อ แกทำแต่คลิปนี้หรือเปล่า แกเล่นเก่งด้วยนะใช่ไหมช่องเนี้ย ติดท็อป 10 ตลอดอ่ะ
หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ดู 158,000
อื้อหือ เก่ง
เออ แกเล่นหลายเกมแต่ว่าช่วงนี้แกเล่นนี่
วอร์เมด
อ่า คนตามเป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย
80,000ไม่หรอที่ตัวเองดูเมื่อวาน
คนตาม เอาแกไม่โชว์อะ ไม่โชว์คนตามนะ
ผู้คนไทยเหรอ
คนไทย
เอาไปดิให้คุณเอาไปดิ
หน้าตานี่เหมือนพวก ช่างแอร์นะก็ได้
เออ
เออ
เอาคูณสองมีคนเอาไปกินแล้ว เรื่องอะไรจะให้กินโถ คูณสองค่ะ เฮ้ยอย่า เกือบตาย เออสองตัวแล้วอุ้ยเยี่ยม สองตัวเลย โอ้โห นี่คูณสองด้วย ตอนนี้ก็4,000เองนะจ๊ะ ไม่ถึงหมื่นนะจ๊ะ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก อ๊อบ ว่าแล้วจะไปหาคูณห้าตายเลย อือหือ ดีมากคูณ2ด้วยเอา ตัวดูดมา เออ ดี โอ้โห เจ๋ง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  เจ๋งมาก โอ้โห ไม่เล่นไม่เก่งนะจ๊ะ เออ ถูกกระเป๋าไม่รู้ ตัวเล็กเยอะมากอ่ะ คูณ5เอาไป คูณ5ด้วยคูณ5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 นะจ๊ะคูณ5นะจ๊ะ เออ นี่เท่าไหร่ถึงหมื่นยังโอ้โห 36,000เอ้ยอ่ะระวังระวังระวัง <laughs> เลี้ยวไม่ทันอ่ะ โอ้ ท่ามกลางตัวใหญ่เลยนะจ๊ะพี่จุ๋ม หวังว่าจะไม่โดนล้อมนะจ๊ะ หางเราเองจัดไปจัดไปจัดไป โอ้มันล้อมไม่เลยอะ ตอนนี้ก็โอ้โห 170,000ตัวเมื่อกี้ใหญ่มากเลยอะ 170,000เลย
สวัสดีครับผมแมนเกมเมอร์แมวเหมียวและนี่คือสรุปเล่าเรื่องที่รู้สำหรับ PlayStation 5 ที่จะออกในปี 2020
บวมขึ้นเลยอ่ะ
ก่อนที่เราจะไปเจอการเปิดตัวจริงๆนะครับในเดือนกุมภา
ไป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 โอ้โหตัวโอ้โห
เราจะได้ออกมาพูดได้ว่าอะไรเป็นเรื่องจริง
โอ้โห 700,000 700,000 โอ้โหสวยงามมาก
ไม่เป็นเรื่อง 4 ข้อนะครับที่เรารู้แล้วว่านี่เป็นข่าวจริงแน่นอนนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ PlayStation 5 จะมีโลโก้ที่เราเห็น
เราจะโดนล้อมนะจ๊ะ เฮ้ยทาง
ซึ่งโลโก้นี้นะครับก็ไม่ต่าง PlayStation 4 และ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไปไม่ได้อ่ะไปก็ตายอะสิ
PlayStation 3 Jim Ryan ได้ออกมาให้สัมภาษณ์
ไปไม่ได้อ่ะ หวังว่าตัวกินมันจะตายนะ
สาเหตุที่โลโก้นี้แทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะฮะก็เพราะว่า
เฮ้ยข้างล่าง
อยากให้แฟนๆ
โหกินไม่ได้อ่ะ เออ
โลโก้นี้ก็สามารถจดจำได้
โหโดนล้อมไปหมดแล้ว
ว่านี่คือ PlayStation นะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้มีความใหม่นะครับในโลโก้ของ
เฮ้ยเข้าไปไม่ถึงอ่ะ
PlayStation 5 แต่ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะรู้สึกอุ่นใจนิดๆเพราะว่าเราก็จำโลโก้ตัวนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้ว เรื่องที่สองนะครับ
ระวังพี่ระวังระวังระวังได้ไหมได้ไหม
PlayStation 5 เปิดตัว แน่นอนนะครับจะออก ในช่วง
อ้าว ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย